คู่ใหม่โยมบุญเตือนเนาะ
นมัสการเจ้าค่ะ
นึกว่าไม่มา
มาเจ้าค่ะ
มาใช่ไหม มาที่ไหนอ่ะอยู่ที่บ้านเนี่ยก็ไม่เรียกว่ามานะ <laughs> จักขามนานะหน้า228
228เอกสารเจ้า
เอกสารอะไร
เอกสารหน้า37เจ้าค่ะ
อนุโลมะในอนุโลมะปุจฉา สันนิฐานจักขากำลังเกิด ก็ต้องเป็นขาเกิดกับภูมิ
กำลัง เกิด
ขาเกิดได้
การ
จึงได้อะไรกามขาเกิดกับรูปขาเกิด
เกิดเจ้าค่ะ
ต้องไหม
เจ้าค่ะ
เจ้าข้าแปลว่าอะไร
เกิดรูปขาเกิด
เจ้าข้านี่แปลว่าอะไร
เจ้าค่ะใช่
ถามว่าถูกต้องไหมเจ้าข้า ไม่ถูกต้องใช่ไหมเดี๋ยวก็เจ้าข้าอีกอ่ะ <laughs> ถูกต้องไหมถ้าถูกต้องก็ถูกต้องข้าสิไม่เจ้าข้า <laughs> ใช่ไหมโยมพุนเตือน
เจ้าค่ะถูกต้อง
มาอีกแล้วเจ้าข้า <laughs>
อาจารย์อารมณ์ดีจริง
อ๋อเพิ่งรู้แหละ
เพิ่ง รู้นานแล้วเจ้าค่ะ
ก็สอนสวก็ต้องอารมณ์ดีนะถ้าสอน นนสสเงี้ยมันก็ต้อง อีกแบบหนึ่งเปล่า <laughs> ปกติอาตมาสอนธรรมะอารมณ์ดีตลอดนะโยมบุญเตือน
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เพราะอารมณ์ที่สอนมันดีอยู่แล้วไง <laughs> สังสยะท่อนแรกต้องการองค์ธรรมที่แต่มะนาไม่เคยเกิดมะนาไม่เคยมันก็ต้องมีใช่ไหม มีอยู่ในรูปขาเกิดแต่ไม่ใช่ว่าได้รูปขาเกิดทั้งหมดได้สุทธาวาสขาเกิดซึ่งอยู่ในรูปขาเกิด
เจ้าค่ะสุดท้าย เขา เกิด
ถูกต้องไหม
เจ้าค่ะ ถูกต้องเจ้าค่ะ
ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ สังสยะท่านที่สองต้องการองค์ธรรมที่มนาก็เคยเกิด
นั่น ก็เคยเกิด
ก็มาหมดเลยนะกามรูป
เจ้าค่ะกามกับ
กามรูปมาหมดยกเว้นแต่
เกิด สุทธา สุทธาวะ
ยกเว้นแต่สุทธาวาสทำไมยกเว้นสุทธาวาสรู้ไหม
มนาเพราะว่าไม่เคยเจ้าค่ะสุทาวาสไม่มี
ใช่สุทธาวาสเนี่ยไม่เคยตอนนี้เขาต้องการมนาเคยสุทธาวาสจึงไม่ได้ใช่ไหม
ไม่เคย เจ้าค่ะ
เข้าใจนะเนี่ย ถ้าโยมมนเตือนเข้าใจนอกนั้นก็ไม่ต้องพูดถึงสิ <laughs>
เขาเก่งกันอยู่แล้ว
เป็นงั้นหรือเปล่า นะเป็นงั้นหรือเปล่า
เป็นอย่างนั้น
<laughs> ใช่ไหมอย่างโยมประพงประภัยนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยสินะ
ขนาด โยมประภัยก็เก่งอยู่แล้วเจ้าค่ะ
ก็เลย
เจ้าค่ะ
โยมประภัยเนี่ยเขาเขียนกระดานด้วยนะ เขียนกระดานด้วยเมื่อก่อนก็ช่วยชี้กระดานตอนหลังก็ ให้โยมโอชี้คนเดียวนะใครอายุน้อยก็รับไปว่างั้นเลย <laughs> มันได้แต่บุญนะเนี่ยเรียนธรรมะเนี่ยได้แต่บุญนะบาปไม่ได้เลยนะได้แต่บุญนะ ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
เจ้าข่าอีกแล้ว
บุญเกิดตลอดเวลาเจ้าค่ะ
ใช่แล้วใช่แล้ว เอาละมาดูวิสัชนากันน้อยวิสัชนาเนี่ย ท่อนแรกได้สุทธาวาสขาเกิดก็เลยวิสัชนาว่า
สุทธาวาสังอุปปชันตานัง
สุทธาวาสังอุปปชันตานัง ท่อนที่สองได้ปัญจขาเกิดนั่นแหละแต่เราไม่ได้วิสัชนาว่าปัญจโวการังอุปปชันตานังนะ เราวิสัชนาว่าอิตเรสังสาจักขุกานังอุปปชันตานัง
เจ้าค่ะ
มันมีสองเคสเคสแรกก็คืออิตเรสังที่มีเพราะว่า ให้ทราบว่าเว้นสุทธาวาสออกไปหรือนอกจากสุทธาวาสออกมานั่นเอง ส่วนเคสที่สองเนี่ยสัจขุกานังเนี่ยมันเป็นคำรวมคลุมกำลังเกิดในปัญจะและมีจักขาเกิดด้วยมันคลุมสองประเด็นนั้น อยู่ในคำคำเดียวว่าสัจขุกานังนะ
เจ้าค่ะ
เนี่ยคือ การแสดงพระอภิธรรม คัมภีร์ยมกะของพระพุทธเจ้านะไม่ธรรมดานะ
เจ้าค่ะ
เอาละอ่านได้แล้ว
อนุโลมปุจฉา
อนุอะไรนะ
ยะ อนุโลมปุจฉา
ลอลิงไม่ใช่เหรอ เดี๋ยว
อนุโลม
<laughs> อาตมาได้ยินเป็นรอเรือนะ
อนุโลมปุจฉา ยัสสะยัตถะจักขายตนังอุปัชชติ ตัสสะตัฏฐะมนายตนังอุปัชชิฏฐาติ จักขายตนะ กำลังเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใด มนายตนะก็เคยเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนา สุทธาวาสัง อุปปัชชันตานังเตสังตัตถะ จักขายตนังอุปัชชติ โนจะเตสังตัตถะมนายตนังอุปัชชิตถะ อิตเรสังสจักขุกานังอุปปัชชันตานังเตสังตัตถะ จักขายตนันจะอุปัชชติ มนายตนันจะอุปัชชิตถะ เมื่อบุคคลเหล่านั้นกำลังเกิดในสุทธาวาสภูมิในภูมินั้น จักขายตนะกำลังเกิด แต่มนายตนะไม่เคยเกิดแก่บุคคลเหล่านั้นในภูมินั้น บุคคลที่มีจักขุเกิดได้ที่นอกจากสุทธาวาส อุปัชชันตะเหล่านั้นกำลังเกิด ในภูมินั้นจักขายตนะก็กำลังเกิด มนายตนะก็เคยเกิด องค์ธรรมของสันนิธานบทได้แก่ อนาคามิผลบุคคลหนึ่ง ซึ่งกำลังเกิดในสุทธาวาสภูมิ ที่เรียกว่า อุปาทขณะสมังคีของรูปาวจระปัญจมฌานปฏิสนธิจิตหนึ่งเจตสิก30กัมมชกราบ4กับสุทธาวาสภูมิ5และปุถุชน4ผลเสกขะบุคคล3อันมีจักขุเกิดได้ ซึ่งกำลังเกิดในปัญจโวกรภูมิที่เรียกว่าอุปาทขณะสมังคีของปัญจโวการปฏิสนธิจิต15เจตสิก35กัมมัชกราบ3 7 4กับปัญจโวกรภูมิ21เว้นสุทธาวาสภูมิ5องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้น สาธุเจ้าค่ะ
สาธุ
ถ่ายภาพแล้วค่ะ
สาธุ ต่อไปต่อไป
คุณวิไลเจ้าค่ะพระอาจารย์
โยมวิไล
กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ
สาธุ ปฏิปุนะ
เจ้าค่ะ
หน้าเท่าไรปฏิปุเนี่ย
หน้า228ค่ะเอกสารหน้า38เจ้าค่ะ
สันนิษฐานมนาเคยเกิด ก็ต้องเป็นภูมิที่มนาเกิดได้ยกเว้น
ยกเว้นสุทธาวาสภูมิ
สุทธาวาสก็เลยได้กามสองขารูปสองขาอรูปสองขา
เจ้าค่ะ
สังสยะท่านแรกต้องการองค์ธรรมที่แต่จักขาไม่ใช่กำลังเกิด ก็ต้องมีกำลังตายใช่ไหม
เจ้าค่ะกำลังตาย
มีเกิดไม่ได้พอไปดูที่สันนิษฐานกำลังตายมีนะ
เจ้าค่ะ
มีทั้งสามภูมิเลยกามตายรูปตายอรูปตายมีหมดแต่ อรูปเนี่ย เขาเป็นกมดของจักขานะ ใช่ไหม
ค่ะ
อรูปเป็นกมดของจักขาก็จะไปต่างหากเขามาสองขาเลยก็เป็นกมดนะ
เจ้าค่ะ
ดังนั้นขาตายเนี่ยก็จะเหลือแต่ ขาตายอย่างเดียวเนี่ยนะจะเหลือแต่ปัญจขาตายหรือกามรูปขาตายนั่นเอง ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
นอกนั้นจักขาไม่ใช่กำลังเกิดยังมีอีกบกพร่องบกพร่องเนี่ยให้สังเกตง่ายๆถ้ามีกามขาเกิดก็มีบกพร่องเนาะ
เจ้าค่ะ
เนี่ยมันมีกามขาเกิดด้วยก็เลยมีบกพร่องมา ได้สามชุดนะได้สามชุด ไปดูองค์ธรรมของสังสยบทท่อนที่สองนะ ต้องการองค์ธรรมที่จักขาก็กำลังเกิด ก็ต้องเป็น กามรูปขาเกิดใช่ไหม
เจ้าค่ะ
กามรูปขาเกิดก็รวมเป็น ปัญจขาเกิดนะสุทธาวาสเว้นอยู่แล้วนะแต่เราก็เว้นอีกเพื่อให้ชัดเจนขึ้น ไม่งั้นเดี๋ยวลืม จบไหม
จบเจ้าค่ะ
จบต่อไป ไปดูวิสัชนาหน่อยองค์ธรรมบทเดียวเนี่ยมีสามชุดชุดแรกปัญจขาตายเลยวิสัชนาว่า
ปัญจโวการาจวันตานัง
ชุดที่สองจักขาบกพร่องก็เลยวิสัชนาว่า
อาจักขุกานังกามาวจรังอุปปัชชันตานัง
ชุดที่สามอรูปสองขานะก็เลยวิสัชนาว่า
อารูปานัง
อรูปานัง จากนั้นไปดูต่อไปดูท่อนที่สองหรือองค์ธรรมสองบทได้ปัญจขาเกิดก็จริงนะ แต่เราวิสัชนาว่าไง
สัจจักขุกานังอุปปัชชันตานังเจ้าค่ะ
เนี่ยให้สังเกตไว้เราไม่ได้วิสัชนาว่าปัญจโวการังอุปปัชชันตานังหรือ สัจจคูกานังปัญจโวการังอุปปัชชันตานังนะ ให้สังเกตไว้โอเคอ่านได้แล้ว
ปฏิโลมปุจฉายะสาวาปนายะถามนายตนังอุปัชชิตถะตัสสะตัถะจักขายตนังอุปัชชติติ หรือว่ามนายตนะเคยเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใด จักขายตนะก็กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนา ปัญจโวการาจวันตานัง อาจักขุกานัง กามาวจรังอุปปัชชันตานัง อารูปานังเตสังตัตถะมนายตนังอุปัชชิตถะ โนจาเตสังตัตถะจักขายตนังอุปัชชติ สจักขุกานังอุปปัชชันตานังเตสังตัตถะ มนายตนันจะอุปัชชิตถะจักขายตนันจะอุปัชชติ เมื่อบุคคลเหล่านั้นกำลังตายในปัญจโวการภูมิ บุคคลที่จักขุเกิดไม่ได้เหล่านั้นกำลังเกิด ในกามภูมิ และบุคคลที่เกิดอยู่ในอรูปภูมิในภูมินั้น มนายตนะ เคยเกิด แต่จักขายตนะไม่ใช่กำลังเกิด แก่บุคคลเหล่านั้นในภูมินั้น บุคคลที่มีจักขุเกิดได้เหล่านั้นกำลังเกิดในภูมินั้น มนายตนะก็เคยเกิด จักขายตนะก็กำลังเกิด องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ปุถุชนสี่ผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังตายในปัญจโวการภูมิ ที่เรียกว่าภังคขณสมังคีของปัญจโวการจุติจิต15เจตสิก35กัมมชารูปที่ดับครั้งสุดท้ายกับปัญจโวการภูมิ21เว้นสุทธาวาสภูมิ5ทุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งที่เป็นโอปปาติกะอันจักขุเกิดไม่ได้ซึ่งกำลังเกิดในอบายภูมิ ทุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งสุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งที่เป็นสังเสทชะและคัพภเสยกะอันจักขุเกิดไม่ได้ซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิ ทุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งสุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งที่เป็นคัพภเสยกะอันจักขุยังไม่เกิดซึ่งกำลังเกิด
ผู้จะตายในระหว่าง
ผู้จะตายในระหว่างจักขุยังไม่เกิดซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิที่เรียกว่าอุปาทขณสมังคีของอเหตุกะปฏิสนธิจิต2เจตสิก10กัมมชกราบ36กับกามภูมิเบื้องต่ำ6ติเหตุกะปุถุชน1ผลบุคคล4ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอรูปภูมิกับอรูปภูมิ4และ ปุถุชน4ผลเสกขาบุคคล3อันมีจักขุเกิดได้ ซึ่งกำลังเกิดในปัญจโวการภูมิที่เรียกว่าอุปาทขณสมังคีของปัญจโวการปฏิสนธิจิต15เจตสิก35กัมมชกราบ374กับปัญจโวการภูมิ21เว้นสุทธาวาสภูมิ5องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้นสาธุเจ้าค่ะ
สาธุ อืม
ถ่ายภาพแล้วค่ะ
อืม องค์ธรรมหมวดหลังเนี่ยขาเกิดขาเดียวนะอันนี้เป็นมีขาตายเนี่ย เอกสารขาเดียวใช่ไหม
ขาเดียวเจ้าค่ะ
โอเค ต่อไป
น้องแปมเจ้าค่ะพระอาจารย์
อืม น้องแปม
นมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์
ปัจจนิกใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ปัจจนิกหน้าเท่าไหร่
ปัจจนิกหน้า253เจ้าค่ะ
สอง
เอกสารหน้า39เจ้าค่ะ
อืม อนุปุนะ
เจ้าค่ะ
อธิษฐานจักขาไม่ใช่กำลังเกิดก็มาเต็มเลยติตามชุด
เจ้าค่ะ
มีกำลังตาย
แล้วก็บกพร่องก็เกิดไม่ได้เจ้าค่ะ
ก็ ไม่ได้ มาหมดเลยเกิดไม่ได้นี่ต้องขาเกิดนะ
เกิดเจ้าค่ะ
ในนั่นเป็นอะไรเนี่ย
เป็นสองขาเจ้าค่ะพระอาจารย์
นะในเอกสารน่ะ
เจ้าค่ะในเอกสารเป็นสองขาเจ้าค่ะ
ต้องขาเกิดนะเพราะขาตายอยู่ข้างบนแล้ว
เจ้าค่ะขาตายรวมอยู่ในสังจะเจ้าค่ะ
สังสยะท่อนแรกนะต้องการองค์ธรรมที่แต่มนาเคย
เกิด
ก็ภูมิที่มนาเกิดได้ทั้งหลายมาหมดแหละยกเว้นใครนะ
ยกเว้นบกพร่องเดี๋ยวนะคะ
ยกเว้น
มนาเกิดไม่ได้เว้นสุทธาวาสภูมิห้าเจ้าค่ะ
เคยเกิด เคยก็ต้องเว้นสุทธาวาส
สุทธาวาสภูมิห้าเจ้าค่ะ
นอกนั้นภูมิที่มนาเกิดได้มาหมดเลย
เจ้าค่ะ
เราก็ไปดูตามลำดับในสังจะก็มี ในบกพร่องก็มีใช่ไหม
เจ้าค่ะเกิดไม่ได้ก็มีเจ้าค่ะ
ตัวด ก็มี อรูปแต่อรูปเนี่ยได้สองขา
เจ้าค่ะ
ได้สองขาเพราะอะไร
เพราะว่ากามกับรูปเป็นปัญจรวมไปแล้วอยู่ข้างบนเป็นขาตาย
เพราะว่า เออ
ค่ะ
อันนั้นนะใช่แต่ว่าเหตุผลไม่ค่อย <laughs> ต้องบอกว่าเพราะว่ามันได้สองขาไงก็เลยมารวมเป็นสองขา
ใช่ค่ะเจ้าค่ะเพราะมีสังจะกับเกิดไม่ได้
แต่ถ้าข้างบนเป็นสังจะเนี่ย ขาตาย
เจ้า
รูปก็จะไปรวมข้างบนใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
แต่ตอนนี้ ปัญจขาตายไม่ได้มาทั้งหมดไม่ได้มาทั้งหมดเป็นสังจะก็เลยต้องมารวมภูมิเดียวกันก็เลยอารูปเป็นสองขาไปเนาะ
เจ้าค่ะ
ต่อไปสังสยะท่อนที่สองต้องการองค์ธรรมที่มนาก็ไม่เคยเกิด
ไม่เคยเจ้าค่ะ
สุทธาวาสเลย
เจ้าค่ะสุทธาวาส
แล้วก็กมดของมนาเลยกมดของมนาก็คืออสันไหม
ใช่เจ้าค่ะ
สันสองขาเนี่ยนะ
เจ้าค่ะ
ไปดูวิสัชนากันหน่อยท่อนแรกได้3ชุดเลยนะปัญจขาตายวิสัชนาว่า
ปัญจโวการาจวันตานังเจ้าค่ะ
ชุดที่สองบกพร่องนะจักขาบกพร่องวิสัชนาว่า
บกพร่องนี่ก็คือ
จักขาบกพร่อง
อาจักขุนัง กามาวจรังอุปปัชชันตานังเจ้าค่ะ
อรูปสองขาวิสัชนาว่า
รูปานังเจ้าค่ะ
อรูปานัง ส่วนองค์ธรรมสองบทมีสองชุดชุดแรกสุทธวาขาตายวิสัชนาว่า
สุทธาวาเสปรินิพพันตานังเจ้าค่ะ
ชุดที่สองเนี่ยอสันสองขานะ
ก็อสัญญสัตตานังเจ้าค่ะ
โอเคอ่านได้แล้ว
ยัสสะยัตถะจักขายตนังนุปัชชติตัสสะตัตถะมนายตนัง
นกปัจจติถูกต้องนะ
เจ้าตัสสะตัตถะมนายตนังนุปัชชิฏฐาติ
โอเค
จักขายตนะไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใดมนายตนะก็ไม่เคยเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนาปัญจโวการาจวันตานังอจักขุกานังกามาวจรังอุปปัชชันตานังอรูปานังเตสังตัตถะจักขายตนังนุปัชชติโนจะเตสังตัตถะมนายตนังนุปัชชิทะ สุทธาวาเสปรินิพพันตานังอสัญญสัตตานังเตสังตัตถะ จักขายตนันจะนุปัชชติมนายตนันจะนุปัชชิทะ เมื่อบุคคลเหล่านั้นกำลังตายในปัญจโวการภูมิบุคคลที่จักขุเกิดไม่ได้เหล่านั้นกำลังเกิดในกามภูมิและบุคคลที่เกิดอยู่ในอรูปภูมิในภูมินั้น จักขายตนะไม่ใช่กำลังเกิดแต่มนายตนะเคยเกิดแก่บุคคลเหล่านั้นในภูมินั้นเมื่อบุคคลเหล่านั้นกำลังปรินิพพานในสุทธาวาสภูมิ และบุคคลที่เกิดอยู่ในอสัญญสัตตภูมิในภูมินั้นจักขายตนะก็ไม่ใช่กำลังเกิดมนายตนะก็ไม่เคยเกิดแก่บุคคลเหล่านั้นก็มนายตนะก็ไม่เคยเกิดองค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่
ไม่ต้อง
ปุถุชนสี่ผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังตายในปัญจโวการภูมิที่เรียกว่าภังคขณสมังคีของปัญจโวการจุติจิต15เจตสิก35กัมมชรูปที่ดับครั้งสุดท้ายกับปัญจโวการภูมิ21เว้นสุทธาวาสภูมิ5 ทุกติอเหตุกะบุคคลหนึ่งที่เป็นโอปปาติกะอันจักขุเกิดไม่ได้ซึ่งกำลังเกิดในอบายภูมิทุกติอเหตุกะบุคคลหนึ่งสุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งที่เป็นสังเสทชะและคัพภเสยกะ อันจักขุเกิดไม่ได้ซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิทุกติอเหตุกะบุคคลหนึ่งสุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งที่เป็นคัพภเสยกะผู้จะตายในระหว่างจักขุยังไม่เกิดซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิที่เรียกว่า
มัน เกิด กรรม กรรม
อุปาทขณสมังคีของอเหตุกะปฏิสนธิจิตสองเจตสิก10กรรมชกลาป3 6กับกามภูมิเบื้องต่ำ6ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอรูปภูมิกับอรูปภูมิสี่และอนาคามิผลบุคคลหนึ่งอรหัตผลบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังปรินิพพานในสุทธาวาสภูมิที่เรียกว่าภังคขณะสมังคีของรูปาวจระปัญจมฌานจุติจิตหนึ่งเจตสิก30กรรมชรูปที่ดับครั้งสุดท้ายกับสุทธาวาสภูมิ5สุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอสัญญสัตตภูมิกับอสัญญสัตตภูมิหนึ่งองค์ธรรมของสังสยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้นสาธุเจ้าค่ะ
สาธุ
ถ่ายภาพแล้วค่ะ
สาธุ
โอเคค่ะ
ต่อไปต่อไป
ต่อไปคุณเล็กเจ้าค่ะพระอาจารย์
โยมเล็กใช่ไหมเด็กที่ไหนนะโยมเล็กเนี่ย
นมัสการเจ้าค่ะท่าน เด็กวัดเพลงเจ้าค่ะ
โยมเล็กเด็กวัดเพลงโอ้โห มาเป็นคำกลอนเลยนะ
เจ้าค่ะ
โยมเล็กเด็กวัดเพลง
เจ้าค่ะ
ปฏิปุนะปฏิปุ
ปฏิปุ
หน้าเท่าไร
หน้า253เอกสารหน้า40เจ้าค่ะ
สันนิษฐานมนาไม่เคยเกิด ก็ต้องเป็นสุตวาสเขียนอย่างเงี้ยโอเค
ไม่ เป็นสุทธาวาสค่ะ กับอาสัน
กมด
กับ
ใช่ไหม
กมดคืออาสัน สองขาสุทธาวาสสองขาค่ะ เป็นสันนิษฐานบท
สังสยะท่านแรก ได้สังสยะท่านแรกต้องการองค์ธรรมที่แต่จักขากำลังเกิด
กำลังเกิดก็จากขากำลังเกิดก็ที่อสัน
ต้องเป็น
ว่า
ที่สุทธาวาสค่ะ
สุตวาสขา
สุทธาวาสขาเกิดค่ะขาเกิดค่ะ
เกิด จบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ท่านที่สองต้องการองค์ธรรมที่จักขาก็ไม่ใช่กำลังเกิดก็ต้องขาตายแน่นอน
ตายค่ะ
ก็มีสุทธาวาสขาตาย
ตายแล้วก็อรูป
แล้วก็
ขาตายแล้วก็ขาเกิดสองขา
อะไรนะ
อรูปประภูมิค่ะ
ไหนมีอรูปไหนเนี่ยมี
ไม่ใช่โทษทีค่ะอสันค่ะ
โทษทีเดียวไม่ได้นะมันต้องโทษหลายทีเนี่ย
ขออภัย อสัน
<laughs> เมื่อกี้อุตส่าห์หาร่วมกันมาอสันสองขาแล้ว ท่าไหนเนี่ยกลายเป็น อรูปสอง
เปล่าค่ะพอดีโยมมาเขียนเลข4ไว้ค่ะก็เลยมองผิดค่ะ
ขา ตกลงเขียนผิดหรือมองผิด
เขียนผิดแล้วไปมองผิดด้วยค่ะ
โอเคมาดูวิสัชนาหน่อยท่อนแรกสุทธาวาสขาเกิดวิสัชนาว่า
สุทธาวาสังอุปปัชชันตานัง
ท่อนที่สองเนี่ยมีสองชุดนะชุดแรกสุทธาวาสขาตายปรินิพพานว่าขออภัยวิสัชนาว่า
สุทธาวาเสปรินิพพันตานัง
ท่อนที่สองเนี่ยอสันสองขาวิสัชนาว่า
อสัญญาสัตตานัง
ได้หมดเลยนะไม่ธรรมดา
หมดเลย
ถ้าเจออาตมาก็ผ่านฉลุยสิใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ใช่ไหม เต็มเปี่ยมเลยนะ3
เจ้าค่ะ
วันเนี่ยนะ
เจ้าค่ะ เต็มเลย
773นะ773
773
หมายความว่า วันแรกได้70วันสองได้70วันที่สามสัมภาษณ์ได้30 773
7 70 10 ให้เต็มหมดเลยใช่ไหมเจ้าค่ะ
เต็มเลยเก่งขนาดนี้ไม่ให้ใครไม่ให้คนนี้เต็มจะให้ใครเต็มอ่ะ
เจ้าค่ะสาธุค่ะ
เอาละอ่านได้แล้ว
ปฏิโลมปุจฉายัสสวาปนะยัตถะมนายตนังนุปัจฉิทะตัสสะตัฏฐะจักขายตนังนุปัจฉติติ หรือว่ามนายตนะไม่เคยเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใด จักขายตนะก็ไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนา สุทธาวาสังอุปปัชชันตานังเตสังตัฏฐะธัม มนายตนังนุปัจฉิทะ โนจะเตสังตัฏฐะจักขายตนังนุปัจฉติตินุปัจฉติ
อุปสติ
นุปัจฉติ สุทาวาเสปรินิพันตานังอสัญญาสัตตานังเตสังตัฏฐะมนายตนันจะนุปัจฉิทะ จักขายตนันจะนุปัจฉติ เมื่อบุคคลเหล่านั้นกำลังเกิดในสุทธาวาสภูมิในภูมินั้น มนายตนะไม่เคยเกิดแต่จักขายตนะกำลังเกิดแก่บุคคลเหล่านั้นในภูมินั้น เมื่อบุคคลเหล่านั้นกำลังปรินิพพานในสุทธาวาสภูมิ และบุคคลที่เกิดอยู่ในอสัญญสัตตภูมิในภูมินั้นมนายตนะ ก็ไม่เคยเกิดจักขายตนะก็ไม่ใช่กำลังเกิด ในปฏิโลมปุจฉา องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ อนาคามิผลบุคคลหนึ่ง ซึ่งกำลังเกิดในสุทธาวาสภูมิที่เรียกว่าอุปาทัคณสมังคีของ
ปาทักขส
รูปาวจระปัญจมฌานปฏิสนธิจิตหนึ่งเจตสิก30กัมมชกราบ4กับสุทธาวาสภูมิ5 และ อนาคามิ ผลบุคคลหนึ่งอรหัตผลบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังปรินิพพานในสุทธาวาสภูมิที่เรียกว่าภังคขณะสมังคีของรูปาวจระปัญจมฌานจุติจิตหนึ่งเจตสิก30กัมมชรูปที่ดับครั้งสุดท้ายกับสุทธาวาสภูมิ5สุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอสัญญสัตตภูมิกับอสัญญสัตตภูมิหนึ่ง องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้นสาธุค่ะ
สาธุไม่ธรรมดา
ถ่ายภาพแล้วค่ะ
สาธุ เอาละพอสมควรนะสวดมนต์แผ่เมตตาพร้อมกัน อระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สัพเพสัตตาอเวราหนตุอภยาปชาหนตุอนีคาหนตุสุขีอัตตานังปริหรันตุสาธุสาธุสาธุสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะ
สาธุ
ขอบพระคุณท่าน
กับ
กราบ
อาจารย์
ขอบคุณ
ขอบพระคุณพระ
ค่ะ
เจ้าค่ะพระอาจ
อาจารย์เจ้าค่ะ
ทุกท่านอาจารย์และอนุโมทนาบุญกับเพื่อนทุกคนนะคะ
ารย์ สาธุค่ะ
ขอบพระคุณค่ะพระอาจารย์
สาธุค่ะ
สาธุ